สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า Toyota Altis ค่ะลูกค้า หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคานะคะแหม่มขออุบก่อนเลยนะคะ ลูกค้าแหม่มบอกเลย รถคันนี้นะคะ เหลือแค่สีดำแค่คันเดียวนะคะ ลูกค้าและไมล์แค่แสนสี่เท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดค่ะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีดำนะคะนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟก็จะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ใครนะคะที่เครดิตดีนะคะ จัดได้นะคะ จัดจะเรียกว่าอะไร ถ้าใครที่เครดิตดีนะคะ ก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าออกรถนะคะ ไม่ใช้เงินนะคะ ลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของนี่เลยสเกิร์ตนะคะ ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ยางก็จะได้ยางเป็นปีใหม่นะคะ แม็กจากโรงงานเลยนะคะ รถคันนี้สวยมากๆค่ะ ลูกค้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ จะพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยค่ะ ลูกค้า ที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้ารถเรานะคะคัดทุกคันนะคะ ลูกค้าไม่มีการชนหนักนะคะ มาบอกเลยว่ารับประกันนะคะ รถสวยแน่นอนค่ะ ลูกค้า เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟนะคะ ไฟนะคะก็จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้า และยังไม่พอนะคะ เรายังได้เป็นไฟเบรกมาให้เราด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ อ่าสำหรับผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ตามแบบมาเลยค่ะ สำหรับภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ สีครีมตัดกับคอนโซลสีดำเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยนะคะ multifunction ค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ไมล์ของเขาจะอยู่ที่เพียงแสนสี่เท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะ และเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ ลูกค้ามีที่วางแก้วให้เราด้วยนะคะ และเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าในส่วนของแอร์ค่ะ แอร์ก็จะเป็นแอร์นะคะ ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ซี ดี ยู เอส บี พร้อมนะคะ รถภายในสวยมากๆนะคะ กว้างเลยนะคะ ใครอยากได้รีบจองค่ะ เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นสีครีมตัดกับคอนโซลสีดำเลยนะคะ ภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ ภายในของเขาดูสวยมากๆนะคะ แล้วก็มีผ้ายางมาด้วยนะคะ ให้เราพร้อมเลยนะคะ รถเรานะแหม่มสวยบอกเลยสวยมากๆเลย มีสีดำแค่สีเดียวนะคะ รายได้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เรามาดูนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็นี่เลยแหม่มจะให้ดูเลยนะคะ รถยนต์ของเรานะคะ เครื่องยนต์ของเราแห้งสนิทนะคะ ลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานทั้งสองก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้ามอกก็ยังอยู่นะคะ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อแหม่มมาได้ค่ะ ที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยเบอร์แหม่มค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ สี่ ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะคะ ลูกค้า หรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องอ่ะอุบลืมบอกไปเลยราคารถคันนี้ Toyota Altis นะคะ ลูกค้า หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์แสนสี่เท่านั้นนะคะ และมีสีดำแค่คันเดียวค่ะ ลูกค้าสำหรับใครที่ชอบนะคะ รีบเลยออกรถกับแหม่มวันนี้นะคะแหม่มลดค่าดำเนินการให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ